สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการบังทอล์กบอลหรือบังบอกบอลครับวันนี้อยู่ผมอีกเช่นเคยมูฮัมหมัดอาฟาหรือบังอาสวัสดีครับก่อนอื่นเลยครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนนี้3คู่3ตัวตรงๆท่านผู้ชมครับลิเวอร์พูลครับคู่แรกบุกชนะบอร์นมัธ 4-0 ครับดาวินนูนเยสกับเดียโก้โชต้าเหมาคนละ2ประตูท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้สุดยอดมากๆและเป็นเต็ง1 VIP ของกลุ่มเราด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ส่วนคู่ที่2ครับเกตาเฟ่นะครับบุกไปแพ้โอซาซูน่าเมื่อคืนนี้เสียดายมากๆนะน่าจะจบ 2-2 นะครับเสียดายไปโดนยิงช่วงท้ายเกมพอดีนะครับและอีกคู่นึงครับรอบดึกตี 3ครับผมคิโรนาเมื่อคืนนี้เปิดบ้านถล่มเซบีย่า5-1ครับ3คู่ผลประกอบการท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้บวกเต็งไป2เสียไป1นะครับถือว่ายังมีกำไรติดไม้ติดมืออยู่สำหรับนักลงทุนทุกท่านนะครับก่อนรับชมรับฟังทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้รายการและผมนักวิเคราะห์ด้วยครับขอบคุณครับเริ่มต้นที่คู่แรกครับผมพรีเมียร์ลีกอังกฤษรอบดึกตี 2:45 ทีครับนกนางนวลไบรตันครับเปิดสนาม The Amex Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมหมาป่าวูฟแฮมตันไปดูกันที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันครับท่านผู้ชมครับฤดูกาลนี้เจอไปแล้ว1ครั้งนะครับนัดแรกที่เจอกันที่บ้านของวูฟนะครับนัดนั้นไบรตันบุกไปถล่มวูฟ4-1นะครับนี่คือนัดแรกที่พบกันในฤดูกาลนี้นะครับจริงๆอ่ะช่วง 2-3 ฤดูกาลหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ยุคของแกรแฮมพอตเตอร์มาเลยช่วง 2-3 ฤดูกาลหลังเนี่ยวูฟไม่ค่อยชนะไบรตันเลยท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือว่านอกบ้านไบรตันชนะเกือบทุกนัดเลยนะครับในช่วง 2-3 ปีหลังที่ดวลกันผลงานล่าสุดของไบรตันนะครับก็ยังถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะสถิติการเล่นในบ้านนะครับไบรตันฤดูกาลนี้เล่นในบ้านเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแพ้แค่ทีมเดียวนะครับถ้าจะไม่ผิดนะจะมีแพ้แค่เวสต์แฮมนะครับในช่วงต้นซีซั่นนะครับแล้วเกมล่าสุดที่เปิดบ้านถล่มท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ4-2 ด้วยนะครับถือว่าผลงานไม่ธรรมดานะครับฤดูกาลนี้ภายใต้การทำทีมของโรเบิร์ตเดซาบี้ขณะที่ทางฝั่งของคู่แข่งวูฟแฮมตันครับผมผลงานภายใต้การทำทีมของแกรี่โอนิลนะครับก็ช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่แกรี่โอนิลเข้ามาคุมทีมเนี่ย ผลงานดีขึ้นจริงๆแต่จริงๆอย่างที่ยังบอกว่าผลงานก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้ดีท่านผู้ชมครับแล้วยิ่งเป็นเกมเยือนนะครับเกมเยือนของวูฟแฮมตันท่านผู้ชมครับ5นัดหลังเนี่ยแพ้ไป4นัดติดๆเพิ่งปลดล็อกชัยชนะได้เกมล่าสุดนี่เองที่บุกชนะเบรนท์ฟอร์ดท่านผู้ชมนะครับนอกนั้นแทบไม่ค่อยชนะนะครับขนาดเชฟฟิลด์นี่ยังแพ้เลยเพราะฉะนั้นในเรื่องของผลงานคู่นี้บังว่าบ้านใครบ้านมันนะ ในเรื่องของตัวผู้เล่นครับต้องบอกว่าทีมของโรเบิร์ตเดซาบี้เนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับตัวหลักๆอย่างโจอี้เวลแมนนะครับอย่างจูริโอเอนซิโซ อันซูฟาติ คารุมิโตมะนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยซีมงแอนดิกราก็ดันมาเจ็บเสริมเข้าไปอีกนะครับซึ่งทำให้ในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยไบรตันอาจจะดูเสียเปรียบทางฝั่งของวูฟนิดนึงนะครับไบรตันวันนี้ครับ11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามครับโกเป็นเจสันสตีลนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ก็เป็นพอลฟานเฮกเก้นะครับคู่กับลุยส์ดังนะครับคู่โฮดิ้งครับบิลลี่กิลมอร์คู่กับพาสคาลโกรสนะฮะตัวนี้เล่นดีนะแล้วก็ตัวรุกอีก4ตัวครับผมนำทัพมาโดยแดนนี่เวลเบกปีก2ข้างครับเจคอบโมเดอร์แล้วก็ฟากุนโดบัวนานอตเต้แล้วก็มีเจ้าเปโดรที่เป็นดาวซันโวสูงสุดในช่วงนี้นะครับจริงๆอ่ะมีอีแวนเฟอร์กูสันอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นกองหน้าตัวเป้านะก็สลับกันลงนะครับบางนัดก็อาจจะใช้อีแวนเฟอร์กูสันบางนัดก็อาจจะใช้แดนนี่เวลเบกนะครับก็อยู่ที่กุนซือจะเลือกใช้นะครับขณะที่ฝั่งของคู่แข่งทีมเจ้าหมาป่าของกุนซือแกรี่โอนิลนะครับมีนักเตะที่ไปช่วยทีมชาติเนี่ยเยอะอยู่นะแล้วก็2ใน3ครับเป็นตัวหลักตัวเก่งของเขาด้วยนะครับหนึ่งเลยก็คือดาวซันโวสูงสุดอย่างวังฮีชานนะครับที่ต้องไปช่วยทีมชาตินะครับลุยเอเชียนครับแล้วก็มีรายานเอลนุชรีนะครับที่ต้องไปช่วยทีมชาติเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงบูบาค่าตาเร่ด้วยนะครับก็ต้องไปช่วยทีมชาติท่านผู้ชมนะครับ3ตัวหลักๆนะที่ต้องไปช่วยทีมชาติวันนี้นะครับวูฟวันนี้โกเป็นโจเซ่ซาเหมือนเดิมครับนะฮะตำแหน่งเกมรับมีแม็กซ์คิลแมนนะครับแคร็กดอลสันแล้วก็มีโตติท่านผู้ชมนะครับตัวรุกอีก3ตัวนะฮะเปโดเนโตนะครับเลือกใช้นะวันนี้เปโดเนโตกลับมาแล้วนะฮะมาทิอุสกุนย่าแล้วก็ปาโบซาราเบียนะครับส่วนกลางเขามีมาริโอเลเมนา ทอมมี่ดอยนะครับบูเอโนแล้วก็เนลสันซิเมโดเป็นวิงแบ็กสองข้างคือบางต้องบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับแม้ไบรตันจะดูเสียเปรียบในเรื่องของตัวผู้เล่นแต่ไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่มีเทคนิคที่ดีมาตั้งแต่ยุคของพอตเตอร์นะครับมีการวางเทคนิคการจัดระบบระเบียบนะฮะก่อนเกมเนี่ยคือการบริหารจัดการเนี่ยมันดีอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจะใช้นักเตะตัวไหนตำแหน่งไหนนะครับบังมองว่ามันอยู่ที่การวางแท็กติกของกุนซือมากกว่านะครับซึ่งเดซาบี้ก็ทำได้ดีจากเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเจอท็อตแนมฮอสเปอร์และอีกหลายๆเกมที่เราได้เห็นในช่วงที่ไบรตันมีนักเตะบาดเจ็บมากมายขนาดนี้ท่านผู้ชมนะครับแล้วยิ่งเล่นในบ้านเนี่ยบังกล้าพูดเลยว่าไบรตันวันนี้ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยท่านผู้ชมนะครับบวกกับวูฟเองอ่ะตัวหลักๆนะครับตัวที่พอจะมีความเร็วในเกมสวนกลับอย่างวังฮีชานพวกนี้ไม่อยู่ช่วยทีมด้วยวันนี้นะครับก็เลยทำให้ไบรตันอาจจะดูได้เปรียบตรงนี้นะครับแล้วก็เซนเตอร์เองเนี่ยก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับมีพาสคาลโกรสมีบิลลี่กิลมอร์คอยช่วยเกมรับอยู่นะครับส่วนเกมรุกนะครับก็ยังถือว่ามีดาวซันโวอยู่นะครับมีเปโดเนโตมีตัวจบสกอร์อย่างเวลเบกมีอีแวนเฟอร์กูสันนะครับบัวนันนอตเต้ในช่วงนี้ผลงานดีครับนะครับก็ยังถือว่านะครับวันนี้คาดหวังสกอร์ได้และไบรตันในช่วงนี้เนี่ยคงจะคาดหวังกับ3คะแนนเนี่ยเยอะมากนะครับและนัดนี้คงจะตั้งเป้าไว้ที่3คะแนน3แต้มในบ้านด้วย ส่วนของราคาวันนี้ครับไบรตันเรทอยู่ที่ 0.75 นะครับน้ำจ่าย 88 คู่นี้เรทให้ต่อไปที่ไบรตันโอฟอัลเบียนครับผมเต็มเวลาเต็มเกมนะครับคู่นี้ค่อนข้างชอบนะเป็นทีเด็ดคู่แรกครับ ไปดูกันต่อคู่ที่2ครับผมอิตาลีซุปเปอร์โคปารอบชิงชนะเลิศครับแข่งที่ซาอุดิอาระเบียท่านผู้ชมนะครับเป็นเกมชิงแชมป์ระหว่างนาโปลีวันนี้จะเจอกับอินเตอร์มิลานครับนะฮะซึ่งช่วงนี้ก็ต้องบอกว่านาโปลีเองเนี่ยฟอร์มฤดูกาลนี้แผ่วไปจริงๆท่านผู้ชมนะครับต่างจากฤดูกาลที่พวกเขาได้แชมป์เนี่ยมากผลงานการเจอการ head to head ของทั้ง2ทีมครับต้องบอกตรงๆเลยท่านผู้ชมครับว่านาโปลีไม่เคยชนะอินเตอร์มิลานเลยแม้แต่ครั้งเดียวแม้แต่ปีเดียวนะครับยิ่งปัจจุบันนี้ยิ่งไม่เคยชนะท่านผู้ชมนะครับฤดูกาลนี้เจอกันไปแล้ว1ครั้งนะครับที่บ้านของนาโปลีนัดแรกครับท่านผู้ชมรู้ไหมว่าอินเตอร์มิลานนี่บุกไปถล่มถึงบ้านเลยครับ 3-0 ช่วงปลายปีนะครับช่วงเดือนที่แล้วนี่เองท่านผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นสถิติการเจอกันนะครับแน่นอนว่าอินเตอร์มิลานข่มอยู่แล้วอินเตอร์มิลานเหนือกว่าข่มกว่าแน่นอนอยู่แล้วครับ ส่วนผลงานปัจจุบันของนาโปลีครับก็ต้องบอกว่านาโปลีฤดูกาลนี้ผลงานไม่ได้ดีเท่าฤดูกาลที่แล้วนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ย พวกเขามาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับระดับแชมป์สกูเลโตทำให้พอฤดูกาลนี้พวกเขาแผ่วไปนะครับมันก็เลยดู drop ไปเลยท่านผู้ชมนะครับพอพวกเขาแพ้บ่อยๆขึ้นนะโดยเฉพาะ5นัดหลังนะครับนาโปลีชนะแค่2นัดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในลีกนะชนะเกมเดียวท่านผู้ชมนะครับจาก4เกมหลังสุดนะครับแพ้2เสมอ1ชนะซาแลในบ้านนะครับแค่2-1ท่านผู้ชมซาแลที่ทีมบ๊วยลีกนะขณะที่ฝั่งของคู่แข่งอินเตอร์มิลานนะครับผลงานระดับลุ้นแชมป์สกูเลโตฤดูกาลนี้ไร้พ่ายนะครับแล้ว5นัดหลังนี่เสมอแค่เกมเดียวท่านผู้ชมนะครับชนะคู่แข่งไปถึง4เกมเพราะฉะนั้นผลงานยังถือว่าเล่นได้ตามมาตรฐานยังถือว่าสุดยอดในฤดูกาลนี้ส่วนของผู้เล่นวันนี้ครับอัปเดตล่าสุดวันนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านอาจจะนะใช้คำว่าอาจจะแล้วกันเพราะว่าบางเองก็ไม่ชัวร์ 100% เหมือนกันอาจจะขาดวิกตอร์โอซิมเฮมนะครับฟรองก์อองกิซ่าแล้วก็รวมถึงโกอย่างอเล็กซ์เมเรตด้วยนะครับ3ตัวหลักวันนี้อาจจะขาดนะครับหน้าเป้าวันนี้อาจจะเป็นเจวานี่ซิเมโอเน่แทนนะครับมาเตโอโปลิตาโนแล้วก็ควินชาคาวาลัสเกเลียนะครับเป็น3ตัวรุกวันนี้ขณะที่ทางฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นเลยวันนี้อยู่ที่เลือกใช้เลยครับจะเลือกใช้ใครบ้างเบนจามินปาวานะครับสลายการบาดเจ็บกลับมาพร้อมลงสนามเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับหลังจากที่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็ย้ายมาปุ๊บแล้วผลงานดีด้วยกับอินเตอร์นะครับแต่ดันมาเจ็บไปซะก่อนแล้วก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับสำหรับเบนจามินปาวานนะครับอเล็กซานโดบาสโตนี่ครับผมฟรานเชสโกอาเซบีนะครับเป็น3ตัวรับวันนี้นะครับส่วนตรงกลางมีฮาคานชากาโลกลูครับนิโคโรบาเลล่าแล้วก็ เฮนดริกมากิตยานนะครับเป็น3ตัวรุกนะครับกองหน้า2ตัวครับเลาตาโรมาติเนสกับมาคุสตูรามแพ็คคู่กันครับคู่นี้นักเตะต้องบอกตรงๆว่าทางฝั่งอินเตอร์เนี่ยมาเต็มจริงๆวันนี้มาพร้อมจริงๆลุ้นแชมป์เอาแชมป์จริงๆครับนะฮะวันนี้ทั้งในลีกอินเตอร์มิลานนี้ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้ยังลุ้นทุกแชมป์อยู่นะฮะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลุ้นถ้วยแรกก่อนซุปเปอร์โคปาส่งราคาคู่นี้ครับไม่ได้มีขึ้นลงมากเท่าไหร่นะครับไม่ได้มีขยับมากเท่าไหร่นะครับก็ rate เหมือนเดิมครับ 0.75 นะครับแฮนดิแคปติดลบแสดงว่าทีมเยือนต่อ นะครับก็คู่นี้ให้อินเตอร์มิลานเต็มเวลาเต็มเกมครับคว้าแชมป์ 100% นะครับไปที่อินเตอร์มิลานครับ คู่สุดท้ายท้ายสุดครับวันนี้แชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับตี 3ตรงตามเวลาบ้านเราครับผมรอบดึกเหมือนเดิมครับเลสเตอร์ซิตี้ครับจ่าฝูงวันนี้เปิดบ้านเปิดสนามนะครับ King Power Stadium ครับต้อนรับการมาเยือนของ Ipswich Town นะครับทีมอันดับ 3 ทีม top 3 วันนี้สถิติการเจอกัน head to head ครับคู่นี้เจอกันแล้ว1ครั้งนะปีนี้ที่บ้านของ Ipswich นัดแรกเนี่ยเสมอกัน 1-1 แต่เกมนั้นก็ต้องบอกว่าเลสเตอร์เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็ออกนำก่อนด้วยนะครับแล้วก็มาโดนตีเสมอนะครับเกมล่าสุดเลสเตอร์เพิ่งบุกไปแพ้โคเวนทรีมา1-3ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเกมนัดนี้ที่ King Power ก็ต้องเน้นหน่อยครับนะฮะเพราะว่าเกมล่าสุดที่แพ้สะดุดแพ้มานัดนี้ก็ต้องคงต้องเน้นหน่อยนะครับขณะที่ฝั่งของคู่แข่งฮิปสวิตทาวน์นะครับฮิปสวิตปีนี้อาจจะดีหน่อยนะครับแต่พอดวลทีมใหญ่เนี่ยมักจะสู้ไม่ค่อยได้ท่านผู้ชมลองสังเกตนะแพ้ลีด 4-0 แพ้เวสต์บอมอะไรพวกนี้เวลาดวลทีมใหญ่เนี่ยมักจะสู้ไม่ค่อยได้นะครับแม้เกมนัดแรกที่ดวลกันจะเสมอกัน 1-1 ก็ตามนะครับเกมนั้นก็อย่างที่ยังบอกว่าภาษีเลสเตอร์เนี่ยดีกว่านะครับแถมออกนำก่อนด้วยท่านผู้ชมครับแล้วโดนตีเสมอนะครับในช่วงท้ายเกมนะฮะซึ่งเลสเตอร์ก็ยังดูดีกว่าอยู่ดีครับในส่วนผลงานสำหรับ 11 ผู้เล่นตัวจริงครับไปดูฝั่งของเจ้าบ้านก่อนนะครับเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ขาดกองหน้านะครับเจมี่วาร์ดี้เจ็บนะครับอับดูฟาตาวูนี่โดนใบแดงแล้วก็โดนแบนนัดนี้นะครับแพชชั่นดาก้าและก็อีเฮียนาโชไปช่วยทีมชาติท่านผู้ชมทำให้วันนี้ครับกองหน้าเป้าต้องใช้เป็นโทมัสคอนนอนนะครับมาวินดีดี้แล้วก็เคซี่แม็กอาร์เตอร์เป็น3ประสานนะครับแต่ก็ยังมีดาวซันโวอยู่นะฤดูกาลนี้ครับมาวินดีดี้9ประตูนะครับดาวซันโวสูงสุดร่วมกับคีแนนดิลเบอรี่ฮอลล์นะครับก็มี9ประตูเหมือนกันส่วนใหญ่บางมองว่าคือเลสเตอร์ฤดูกาลนี้มันเล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับไม่ได้แค่ว่าตัวกองหน้าเป้านี้จะจบสกอร์ได้อย่างเดียวนะครับไม่ใช่ว่าขาดเจมี่วาร์ดี้ขาดแพชชั่นดาก้าขาดอีเฮนาโชแล้วนะครับวันนี้ถือว่า ยังครบเครื่องสำหรับทางฝั่งเลสเตอร์นะครับไม่ได้แค่ว่าขาดกองหน้าเป้าแล้วจะมีผลกระทบมากนะครับเพราะว่าตัวยิงดาวซันโวสูงสุดฤดูกาลนี้ของเลสเตอร์ก็ยังอยู่ลงสนามในนัดนี้ขณะที่ฮิปสวิตทาวน์เนี่ยก็มีนักเตะบาดเจ็บไปเหมือนกันแล้วก็รวมถึงไปช่วยทีมชาติด้วยนะครับมีนักเตะโดนแบนเช่นเดียวกันท่านผู้ชมนะฮะอย่างแซมมอร์ซี่นะครับที่โดนแบนแล้วก็ นัดนี้ก็ไม่ได้ลงสนามท่านผู้ชมนะครับจอร์จฮิสนะครับที่บาดเจ็บนะฮะนี่ก็เป็นตัวหลักเหมือนกันนะครับตัวรุกวันนี้นำทัพมาโดยนาธานบรอดเฮดครับนะครับแล้วก็คอนนอนชัปลินนะครับมีเวสเบิร์นอะไรพวกนี้ท่านผู้ชมนะครับเคเดนแจ็กสันนะครับเป็นหน้าเป้าก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวผู้เล่นนะครับซึ่งบางก็ยังมองว่าเลสเตอร์ยังดีกว่าอยู่ดีนะครับในเรื่องของเกรดผู้เล่นชื่อชั้น เรื่องผลงานเลสเตอร์วันนี้แล้วเล่นในบ้านด้วยนะครับเล่นที่ King Power Stadium วันนี้นะครับแล้วล่าสุดเพิ่งแพ้มานัดนี้ก็ต้อง 3 แต้มต้องเก็บชัยชนะให้ได้สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่านัดที่แล้วนี่เพิ่งแพ้มาถ้านัดที่แล้วชนะมานัดนี้อาจจะ 50-50 โอกาสเสมอได้แต่นัดที่แล้วเลสเตอร์เพิ่งแพ้มาเพราะฉะนั้นนัดนี้ต้อง3แต้มเท่านั้นนะครับในส่วนของตารางคะแนนครับเลสเตอร์เองเนี่ยแม้จะมีแต้มห่างจากทีมอันดับ 2 อย่างเซาท์แฮมป์ตันถึง 7 คะแนนแต่ก็ยังวางใจไม่ได้นะครับเพราะว่าฮิปสวิตทาวน์ก็ไล่มาแล้วนะครับลีดยูไนเต็ดเวสต์บอมฤดูกาลนี้เซาท์แฮมป์ตันก็ประมาทไม่ได้นะครับอย่าลืมว่ามีแต้มห่างจากทีมอันดับ 2 อย่างเซาท์แฮมป์ตันอยู่ 7 คะแนนถ้านัดนี้เสมอแล้วนัดหน้าเซาท์แฮมป์ตันชนะนะครับอิปสวิชชนะนะครับโอกาสร่วงมันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเลสเตอร์ก็ต้องเก็บให้ได้ในนัดนี้ครับนะฮะวันนี้เล่นในบ้านโจทย์ไม่ยากด้วยเจอฮิปสวิตทาวน์ส่วนของราคาครับแน่นอนแทบจะเป็นเสมอคู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเสมอเชียร์เจ้าบ้านนะครับก็เชียร์ไปที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้เตะที่ King Power Stadium ครับที่อังกฤษเล่นไปที่เลสเตอร์เชียร์ไปที่เลสเตอร์เต็มเวลาเต็มเกมครับก็จบไปแล้วครับสำหรับบทวิเคราะห์3ตัวตรงวันนี้ครับสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบครับมีไบรตันอินเตอร์มิลานและก็เลสเตอร์ซิตี้รอบดึกทั้ง3คู่เลยครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมครับก่อนจะจากกันไปวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้รายการด้วยนะครับและวันนี้ครับกลุ่ม VIP เต็งหนึ่งเรายังบวกต่อเนื่องวันนี้เปิดรับสมาชิกเข้ากลุ่มนะครับใครที่อยากไปลุ้นกับเราครับอยากเห็นบินที่บังเล่นนะครับว่าบังเต็งหนึ่งคู่ไหนนะครับโครงการตัวไหนบ้างเจอกันในกลุ่มได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ